ครับวันนี้ก็จะนำพาพี่ๆเพื่อนครับผมมารับชม พระดังในยุคนี้นะครับพี่น้องครับเป็นพระที่ไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะครับผม ไม่รู้ <laughs> ไม่ว่าท่านไหนจะอยู่ แห่งหนตำบลไหนจังหวัดไหนครับที่ไม่รู้จักท่านเป็นไปไม่ได้ครับผม ครับนั่นก็คือหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมแห่งวัดโพธิ์ศรีสะอาด นะครับ ท่านก็อยู่สองวัดนั่นแหละครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดกับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่น้องครับ ครับนี่เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อครับผม เป็นรูปหล่อหลวง ปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รูปหล่อพร้อมตลับหรือว่าพร้อมกล่องนะครับแต่ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนนะครับ น่าจะสร้างปีประมาณ60 กว่าๆครับผมน่าจะอยู่ประมาณ ไม่66ก็60ไม่64ก็65ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับมาพร้อมกล่องนะครับ กล่องก็จะเขียนว่าหลวง รูปหล่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ สวนสงฆ์แกเปะนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ เชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับแต่ไม่บอกปีพศนะครับผมไม่บอกปีพศ ในการสร้างนะครับในการจัดสร้าง นี่ครับ มาพร้อมกล่องเลยนะครับพี่น้อง ก็มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนรับชมแก้เหงาแก้เครียดคลายเครียดกันนะครับ ช่วงเปลี่ยนถ่าย ความร่ำรวยจะมาถึงแล้วครับ <laughs> เปลี่ยนถ่ายผู้นำใหม่แล้วก็ เตรียมตัวได้ครับ เตรียมตัวรับ สิ่งดีเข้ามาครับผมขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาครับขอให้ ประเทศบ้านเมืองเราได้อยู่เย็นเป็นสุขสักทีนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นรูปหล่อทองแดงรมดำนะครับเป็นรูปหล่อทองแดงรมดำ ครับผม ตาของท่านก็คมนะครับผม แกะบล็อกออกมาได้คมชัดนะครับ คมชัดลึก ใต้ฐานก็จะมี โค้ดนะครับผมเป็นเลข number 4661นะครับ4661ครับแล้วก็จะมีเส้น ตัดนะครับผมเส้นตะไบ ตัดเก็บ แต่งรายละเอียดนะครับผมเก็บตกแต่งรายละเอียด หลังจากเท บล็อกมานะครับก็ต้องตกแต่งรายละเอียดเหมือนกับพระหล่อต่างๆนะครับ พระหล่อทั่วไปนะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเขียนคำว่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาด แล้วก็มีโค้ดนะครับ มีโค้ดตรง สังฆานะครับผมตรงปลายสังฆาติ ก็จะมีโค้ดสอศาลานะครับสอศาลา สอศาลาก็จะมีความคม นิดๆนะครับ แล้วก็มีเส้นประกายเห็นไหมครับประกายเปล่งรัศมีออกมา ตรงวงกลมนี้ครับผมจะมีเส้นเปล่งรัศมีออกมา ผมนี่เอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับผมนี่ผมก็ได้มากับ ลุงท่านหนึ่งนะครับผมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแกเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ได้ บูชามากับท่านนะครับผมท่านก็ได้มอบให้มาท่านเมตตาให้มานะครับ สวยงามนะครับผมเป็นพระหล่อคล้ายๆหลวงพ่อคูณนะครับ ดูงี้เหมือนกับหลวงพ่อคูณ ไม่ใช่หลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวดนะครับผมคล้ายๆเอกลักษณ์คล้ายๆหลวงปู่ทวดนะครับผมรูปทรงคล้ายๆหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป๊ะเลยนะครับ ก็ยังคมนะครับก็ยังมีความคมนะครับแกะบล็อกมายังมีความคม กีบจีวรของท่านคมก็ ถือว่าคมนะครับถือว่าคมเส้นเจสาก็ยังเห็นนะครับเด่นชัดอยู่ ใบหน้าของท่าน แกะบล็อกออกมาคล้ายๆนะครับ คล้ายๆเครื่อง คล้ายกับองค์จริงท่านเลยนะครับคล้ายกับองค์จริงหลวงปู่ศิลาเลยนะครับ ท่านก็จะยิ้มนะครับใบหน้าของท่านก็จะยิ้มอย่างนี้เลยครับนี่คือเอกลักษณ์ของท่านนะครับผม เป็นพระที่อารมณ์ดีมากครับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทท่านเป็นพระที่มี อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับ จะไม่เหมือนองค์อื่นนะครับผมองค์อื่นก็ยิ้มครับแต่น้อยครับจะหาพระ อริยสงฆ์ที่ ปฏิปทาหรือว่า กิริยาของท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผม แล้วก็เมตตาทุกคนทุกท่านเท่าเทียมกันหมดนะครับไม่เลือกชั้นวรรณะนะครับถ้าใครเข้าไปกราบไหว้ท่านท่านก็จะมีความเมตตาเท่าเทียมกันหมด นะครับผม นะครับ ตรงจุดนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินนะครับผมจุดนี้ก็จะมีเนื้อเกิน อันเนื้อเกินนี้เอาแน่นอนไม่ได้ครับอันนี้เกิดขึ้นมาจากส่วนผสมของโลหะนะครับ ตอนเทร้อนๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเนื้อเกินจะเกิดผุดขึ้นตรงไหนบ้างจะงอกขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ เอาแน่นอนไม่ได้กับเนื้อเกินนะครับพี่น้องครับเราจะชี้วัดว่าเป็นตำหนิไม่ได้นะครับผม ตำหนิไม่ได้ครับเพราะว่าเนื้อเกินมันเกิดขึ้นได้จาก ความร้อนนะครับผมความร้อนของมวลสารนะครับโลหะมวลสารอาจจะ ละลายหรือว่าร้อนไม่สม่ำเสมอกันนะครับ บางโลหะก็จะหลอมละลายยากนะครับบางโลหะก็จะหลอมละลาย ไวนะครับผม หลอมละลายง่ายนั่นเองนะครับ ก็จะเกิดเห็นไหมครับเกิด งอกเป็นจุดๆอย่างนี้ครับเนื้อเกินเขาเรียกว่าเนื้อเกิน เกิดขึ้นตามองค์พระ พระแท้ดูง่ายนะครับดูโค้ดตอกนะครับผมโค้ดตอก number 4661 แล้วก็มีเส้นตัดเส้นตะไบตัดเก็บตกแต่งรายละเอียด ขอบข้างก็ เก็บตกแต่งรายละเอียดได้ดีนะครับ ครับพระแท้ดูง่ายมีความคมนะครับ นี่ครับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ท่านบอกว่านะครับผม ท่านยังบอกว่านะครับ ถ้าใคร มีหลายท่านนะครับผมมีหลายคนหลายท่านมาถามหลวงปู่ว่า ทำยังไงพระเครื่องของท่านหรือว่าวัตถุมงคลของท่านถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ คนทุกวันนี้ยัง แห่กันไปกราบท่านมาขอวัตถุมงคลของท่านไปห้อยคอท่านก็บอกว่า ขอให้มีจิตนะครับผมมีจิต แน่วแน่จิตเชื่อมั่นในองค์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือว่าพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้านะครับผมจิตเป็นหนึ่งเดียวครับท่านบอกว่าจิตเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเราจะให้ศักดิ์สิทธิ์เราก็อธิษฐานว่าขอให้ศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นครับผมแล้วก็ระลึกถึง พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์นี่แหละครับพุทธเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าเทพเทวาต่างๆครับผมก็จะลงมาปกปักรักษา คุ้มครองคนที่อธิษฐานนะครับผมขอให้สำเร็จ แต่จะสำเร็จเร็วช้านั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของ ผู้ที่ครอบครองวัตถุมงคลของท่านนะครับผมไม่ใช่ว่าจะสำเร็จกันทุกคนนะครับ แต่ที่แน่คือ จากหนักก็จะเป็นเบาแหละครับ คือจากหนักก็จะเป็นเบานะครับผมท่านว่าอย่างนี้นะครับ ขอให้มีบุญนะครับผมถ้าใครบุญน้อยก็จะ สำเร็จน้อยนะครับถ้าใครบุญมากก็จะสำเร็จได้ไวนะครับผมถ้าใครบุญน้อยก็จะสำเร็จได้ช้าประมาณนี้ครับคือ ความหมายของหลวงปู่ท่านว่าอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ ท่านก็บอกเป็น บอกกล่าวเป็นภาษาอีสานนะครับว่า ของข่อยดีเมื่อ ถ้าศรัทธาข่อยของข่อยดีเมื่อทุกอย่างว่าจะศรัทธาข่อยท่านว่าอย่างนี้นะครับผมคือของของท่านดีหมดทุกอย่างครับขอให้มีความศรัทธานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับมาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่อง ครับผมท่านใดที่สนใจอยากเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาทางศรัทธา Channel มาโดยตรงนะครับพี่น้องครับผมได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ <coughs> ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผมหรือจะติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับทางไลน์ก็ แอดธนกรใจงามนะครับทอทงงอหนูกอไก่รอเรือสระไอไม้ม้วนจอจานงองูสระอามอม้านะครับผม แอดธนกรใจงามนะครับธนกรใจงามทางไลน์ นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่ 0821276788 อยากจะเช่าหาวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลัง ทางศรัทธา Channel ก็พอมีให้นะครับผมพอมีแบ่งให้นะครับ ครับผม ครับสุดท้ายก็ขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาครับจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข นะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความหวังสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ